I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปอวยพรให้เกต้าโชคดีชูลูกยิงในดวงใจเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลได้แบ่งปันความทรงจำที่เขาชื่นชอบในช่วงที่นาบีเกต้าค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์นะครับพร้อมยกย่องว่ากองกลางทีมชาติกินีคนนี้ที่กำลังจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สุดยอดเจอร์เก้นคล็อปนะครับกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่านาบีเกต้าเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งมากอาจจะมีอาการบาดเจ็บครั้งหรือสองครั้งที่มากพอที่ทำให้เขาไม่อาจผ่านมันไปได้แต่ถ้าหากคุณมองข้ามและผมก็อยากจะแนะนำอย่างนั้นถ้าคุณย้อนกลับไปดูเกมสำคัญจริงๆของสโมสรลิเวอร์พูลคุณอาจจะเซอร์ไพรส์ว่าบ่อยแค่ไหนที่นาบีเกต้าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและบ่อยแค่ไหนที่เขาเล่นได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อมันน่าเสียดายนิดหน่อยนะเมื่อมันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยตรงนั้นตรงนี้มันเลยไม่ดีและเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำมันเช่นเดียวกันแต่ในช่วงเวลาของเขาอยู่ในระดับโลกก็ไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้ผมขออวยพรให้เขาโชคดีเพราะว่าเขาได้แชมป์ทุกอย่างที่นี่กับลิเวอร์พูลแล้วซึ่งก็มีคนไม่มากนักที่จะพูด เจอร์เก้นคล็อปยังย้อนถึงช่วงเวลาที่เขาโปรดปรานที่สุดของนาบีเกต้ากับทีมว่า เป็นลูกยิงเพียง 15 วินาทีแรกในเกมพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ แน่นอนกับฮัดเดอร์ฟิลด์เป็นช่วงต้นๆของเกมการ pressing สูงไปตรงนั้นและตัดเข้าระหว่างกลางและยิง มันเป็นจังหวะ pressing สูงและในท้ายที่สุดนาบีก็ยิงเข้าไป มันต้องเป็นอย่างนั้นในเวลานั้นซึ่งเป็นหนึ่งในประตูที่เร็วที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกตามมาด้วยความคิดของผมอย่างน้อยในนั่นก็คือหนึ่งในดวงใจของผมประตูอื่นอีกมากมายเป็นลูกยิงที่ยอดเยี่ยมการฉลองที่ตลกตอนที่ทุกคนดูจะเซอร์ไพรส์จริงๆนาบีคนตัวเล็กอย่างนี้ยิงเหมือนกับสายฟ้าจริงๆและคุณก็เห็นเขาเพียงแค่ยืนยิ้มอยู่ตรงนั้นมันยอดเยี่ยมที่สุด เจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าอีกครั้งที่จะรอให้เขาโชคดีตลอดไปในชีวิตของเขาเพราะว่าเขาคู่ควรกับมันก็ขอให้โชคดีนะฮะกับเส้นทางอาชีพเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรอื่นคุณคือตำนาน ตำนานหงส์แดงเดอร์เขานะครับบิน meeting แฟนบอลชาวไทยเดอร์เขาบินมาประเทศไทยเพื่อ service แฟนบอลถึงอกถึงใจในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เพื่อพูดคุยแบบ exclusive กระทบไหล่ใกล้ชิดเลยนะครับเดอร์เขาตำนานนักเตะแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับชาวฮอลแลนด์ได้บินมาให้กับแฟนบอลชาวไทยได้สัมผัสใกล้ชิดกันในงาน Meeting and Greet Light of the Cow ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ที่ เอ็มสควอเทียซิกเนเจอร์ห้างสรรพสินค้าเอ็มควอเทียนะครับทั้งนี้เด็กหงแดงนะครับจะได้ร่วมฟังประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนถามตอบทุกคำถามตรงใจการันตีบัตรทุกใบจะได้ถ่ายรูปและขอลายเซ็นกันแบบตัวต่อตัวเลยแหละครับโดยสำหรับงานนี้จัดโดย Facebook Fanpage AM Legends โดยเปิดจองบัตรในวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายนนี้ซึ่งก็ไปดูรายละเอียดที่เพจ AM Legends ได้เลยนะครับโดยเดอร์คาวครับดาวเตะชาวฮอลแลนด์ครับมาเล่นกับลิเวอร์พูลในช่วงปี 2006 ถึง 2012 นะครับโดยคว้าแชมป์ลีกครับ1สมัยรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2006 ถึง 2007 แล้วก็อยู่ในชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก 2010 และอันดับที่ 3 ปี 2014 กับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์นะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะฮะ เฟอร์มิโนขอเวลาชั่งน้ำหนักกับแผนการของเรอัลมาดริด โรเบโต เฟอร์มิโนนะครับกองหน้าชาวบราซิลกำลังพิจารณาว่าตนเองจะเหมาะสมกับแผนการของเรอัลมาดริดหรือไม่ก่อนที่จะตัดสินใจอนาคตหลังจากนี้นะครับเดลิเมลสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าเรอัลมาดริดแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโรเบโต เฟอร์มิโนแบบไม่มีค่าตัวโดยกองหน้าชาวบราซิลกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้เฟอร์มิโนลงเล่นเกมสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วเกมเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน 4-4 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากนี้ไปนะครับสัญญาก็จะหมดอายุลงอย่างเป็นทางการหลังผ่านพ้นวันที่ 30 มิถุนายนนี้ รายงานระบุนะครับว่าเฟอร์มิโนกำลังรอดูและพิจารณาว่าแผนการของเรอัลมาดริดจะเหมาะสมกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนก่อนทำการตัดใจในอนาคตว่าฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นั้นจะย้ายไปเล่นในศึกลาลิกาสเปนหรือไม่ เฟอร์มิโนนะครับบ๊อบบี้ในวัย 31 ปียิงไป 11 ลูกจากการลงเล่น 25 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แม้ว่าจะเป็นการลงตัวจริงเพียงแค่ 13 เกมเท่านั้นแต่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ บิ๊กเนียฟาบิซิโอ โรมาโนยืนยันนะครับในพอดแคสต์ Here We Go ของเขาแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้อย่างมากที่จะเซ็นสัญญากับแม็กอลิสเตอร์ จริงๆแล้วนะตอนนี้หงแดงพร้อมที่จ่ายเงินจำนวนที่อยู่ในเงื่อนไขสัญญาของผู้เล่นซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขสำหรับการปลดล็อกค่าตัวของเขากับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนซึ่งการย้ายทีมแม็กอลิสเตอร์ไปยังสโมสรลิเวอร์พูลจะมีค่าตัวจะมีตัวเลขที่น้อยกว่า 70 ล้านยูโรหรือ 60.5 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ตอนนี้เอเย่นต์ส่วนตัวของแม็กอลิสเตอร์ก็คือคาร์ลอสพ่อของเขายังไม่ได้อยู่ในอังกฤษนะครับแต่คาดการณ์ว่าพวกเขาจะเดินทางมาอังกฤษในสัปดาห์นี้เพื่อทำการจบดีลในการย้ายทีมของนักเตะในความดูแลของเขาในที่สุดนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลร่วมรำลึก 38 ปีโศกนาฏกรรมที่เฮลเชล สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราได้ร่วมรำลึกถึงแฟนบอล 39 ชีวิตที่จากไปในเหตุการณ์ก่อนเกมนัดชิงยูโรเปียนคัพกับยูเวนตุสที่สนามเฮลเชลเมื่อ 38 ปีก่อนนะครับ โดยโศกนาฏกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมยูโรเปียนคัพ นัดชิงชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลกับยูเวนตุสในวันที่ 29 พฤษภาคมในปี 1985 เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบล็อกซี ของสเตเดียมนำมาซึ่งผู้เสียชีวิตถึง 39 คน และผู้บาดเจ็บหลายร้อยคน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตพวงมาลัยนะครับจะถูกวางเอาไว้บนแผ่นป้ายอนุสรณ์ของเฮเชลบนอัฒจันทร์ของเซอร์เคนนี่เดอะกริตที่แอนฟิลด์ในวันนี้โดยจะมีการลดธงของสโมสรทุกจุดลงครึ่งเสาตลอดทั้งวัน ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาสเตฟานโน โลลุซูโนนายกรัฐมนตรีของเมืองตูรินเดินทางมาเยี่ยมชมแอนฟิลด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการส่งมอบอย่างเป็นทางการของการประกวดเพลงยูโรวิชั่นในปี 2023 ร่วมกับเอียนรัตทูตสโมสรของลิเวอร์พูลและซูซานแบล็กผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารเพื่อวางพวงมาลาและแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตที่เฮลเซลสเตเดียมแบล็กกล่าวว่านี่เป็นวันสำคัญและน่าเจ็บปวดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลและเป็นเรื่องที่เรามารวมตัวกันเพื่อแสดงความเคารพที่เรามีต่อผู้คน 39 คนที่จากไปที่เฮลเซลรำลึกผู้คนทั้งหมดที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 31 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.